สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่น ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ ที่ใครชอบพระผงและเป็นพระปิดตาต้องรุ่นนี้เลยครับ กับพระผงปิดตารุ่นรวยปลดหนี้100 ปีครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมปี 2564 นะครับ รุ่นนี้รายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีเหลืองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับจำนวนการจัดสร้างเลยซีลเดิมจะเป็นซีลใสเลยนะครับ ซีลเดิมรุ่นนี้จะเป็นซีลใสธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกับจำนวนการจัดสร้างกันสักหน่อยนะครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ครับกับรุ่นรวยปลดหนี้100 ปีพระปิดตา พระผงปิดตาจัมโบ้นะครับ รุ่นนี้นะครับ1ลังเนี่ยรุ่นถึง2พิมพ์นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ปิดตาลายกระหนกข้างข้างหลังหลังยันนะครับ แล้วก็ปิดตาจัมโบ้ข้างหลังเป็นหลังรูปเหมือนหลวงพ่อพัดนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่300ลังนะครับ พิมพ์ละ150ลังหรือ 15,000 องค์ครับ1ลังนะครับประกอบไปด้วยเนื้อดำนะครับ มวลสารหน้ากากฉนวนนะครับ แล้วก็เนื้อขาวพุทธคุณหน้ากากทองทิพย์เนื้อเขียวหน้ากากทองทิพย์ เนื้อเทาผงพุทธคุณใบลานหน้ากากทองแดงผิวลุ้งครับและเนื้อ น้ำตาลเกษา108หน้ากากทองแดงผิวไฟ เนื้อคำหมากแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วจบทั่วไปก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นเนื้อดำชันหมากเนื้อขาวว่านผสมงาช้างนะครับเนื้อเขียว ตะกรุดทองทิพย์โอ้โห เนื้อน้ำตาลใบลาน108เนื้อเทาเกษาเนื้อน้ำเงินฟ้าประทานพร เนื้อแดงสบู่เลือดเนื้อเหลืองขมิ้นเนื้อรวมมวลสารก้นคกและเนื้อขาวงาช้างตะกรุดเงินคู่ตะกรุดคู่ครับ รุ่นนี้นี่จำนวนการจัดสร้างก็เท่านี้เลยนะครับราคาจองอยู่ที่1รุ่นละ100 บาทนะครับแถมยกลังเนี่ย10 องค์นะก็จะเป็นตะกรุดทองคำ5และตะกรุดเงิน5ครับ1ลังนี่รับพระอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานี่ครับตะกรุดทองคำก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับตะกรุดทองคำก็จะรวมเนื้ออย่างนี้5เนื้ออย่างเงี้ยครับนี่ตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดเงินก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่กล่องรายการแถมก็เป็นกล่องสีเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู เกี่ยวกับ องค์จริงกันก่อนเลยครับมาเดี๋ยวผมขอแกะซีลที่ยังไม่ได้แกะหน่อยนะครับนี่ แกะสดๆเลยนะครับ ครับใครชอบพับปิดตาก็สามารถใครอยากให้แบ่งปันก็ติดต่อเฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ หรือมาครับเรามาแบ่งปันแน่นอนครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยแล้วโอ้ยก้นคกเลย <laughs> โอ้ยครบทุกเนื้อพอดีครับโอ้โห ผมได้เนื้อก้นคก เดี๋ยวนะออกยากหน่อยนะครับ ผมได้เนื้อก้นคกครับ กำลังอยากได้ตัวอย่างก้นคกพอดีเลย นะครับนี่เนื้อก้นคกนะครับ เนื้อก้นคกโรยผงตะไบทองฝังพลอยเสกนะครับกระหนกข้างถ้ากระหนกข้างในข้างหลังจะเป็นหลังยันเลยนะครับนี่ หลังยันก็จะมีโค้ดอย่างนี้ต่อโค้ดเดี๋ยวดูจะเห็นครับเดี๋ยวผมมาซูมให้หน่อย นี่ นี่ครับหลังยันนี่ครับตอกเลขโค้ด run number นะครับ291อุ้ยข้างหลังก็มีพลอยเสกเหมือนกันนะ โอ้โหพลอยเสกหน้าหลังเลยเหรอ นี่ครับ ต่อไปครับมาอีกหนึ่งผมแกะให้หมดเลย นี่ครับแกะให้หมดเลยจากอันนี้เนื้อสบู่เลือดหรือเนื้อฟ้าแล้วกัน ยังไม่มีนะครับโอ้โหเนื้อดำครับ เฮ้ยเนื้อดำอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมวลสารเลยโหดจัง นี่ครับหมายเลข617นะครับเนื้อดำนะครับ เนื้อดำโอ้โหข้างหลังเป็นรูปเหมือนนะครับนี่ นะครับหุยมีเกษาด้วยครับเนื้อดำเกษาแน่เลยครับโอ้โหอ่ะเก็บไว้วางไว้เลยอย่างนี้โอ้ต้องเก็บไว้แล้วครับมาต่อไปนะครับ ตัวอย่างก็จะมีเนื้อนี่ครับเนื้อน้ำตาลนะครับเนื้อน้ำตาลฝังพลอยเสกนี่กระหนกข้างข้างหลังกระหนกข้างข้างหลังก็เป็นหลังยันอย่างนี้ครับเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนี่ตอกเลขโค้ดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเดี๋ยวมีผมเนื้อขาวนี่ เนื้อขาวถ้าอย่างนี้ไม่มีกระหนกก็จะเป็นพิมพ์โอ้โหดูครับ ดูดิผมแกะมาเมื่อกี้นะมีเป็นอะไรดูครับนี่อันนี้เป็นขาวงาช้างฝังพลอยเสกนะ โอ้โห โอ้โหดูคราบอะไรเต็มเลยนะครับคราบกุ โอ้โหอ่ะต่อไปครับ เป็นเนื้อดำนี่เนื้อดำ เนื้อดำกระหนกข้างฝังพลอยด้านหลังก็เป็นหลังยันนะครับนี่ โอ้โหมวลสารจัดเต็มเลยนะครับต่อไปเป็นเนื้อ เขาเรียกเนื้อเหลืองครับเดี๋ยวผมขอดูนะขออนุญาตครับนี่เนื้ออะไร มีเนื้ออะไรบ้างเนี่ยเหลืองๆมีเนื้ออะไร เหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้นนะครับเหลืองขมิ้น มีเหลืองขมิ้นโอ้โหเขียวไม่เหลืองขมิ้นนะครับ เหลืองขมิ้นโอ้โหโรยผงตะไบฝังพลอย หลังรูปเหมือนนะครับจีวรก็มีโอ้โหเนื้อมวลสารจัดเต็มจริงๆครับ นี่ต่อไปครับเป็นเนื้อเทานี่เนื้อเทานะครับ เนื้อเทา เนื้อเทาเกษานี่เชื่อนี่เนื้อเทาเกษาฝังพลอยนะครับหลังรูปเหมือน สำหรับปิดตารุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับปิดตา หลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับ พิมพ์สวยๆเลยนะพิมพ์จัมโบ้นะครับ นี่ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ